ถามว่าอดีตนายกขายได้ไหมท่านยังขายได้ในคนที่ทัน สมัยที่
อืมอืม
ที่ท่านเป็นนายกหรือไม่ว่าเคยได้รับอานิสงส์จากนโยบายของพรรคไทยรักไทยขณะนั้นแน่นอนครับการเลือกตั้งครั้งหน้าเราก็คงไม่ได้ชูที่นายกทักษิณเพราะว่าท่านเองก็ท่านก็บอกตั้งแต่ก่อนกลับประเทศแล้วว่าท่านขอกลับมาใช้ชีวิตครอบครัวอย่างสงบของท่านอยู่ที่บ้านเลี้ยงหลานไปอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าท่านคงทำแบบนั้นนะครับเพียงแต่ว่าเอ่อเราก็ต้องคิดนโยบายใหม่ๆแน่นอนเราอาจจะมีแคนดิเดตนายกเป็นท่านเดิม
ครับ
หรือจะเป็นท่านใหม่อันนี้ยังไม่ทราบนะครับอยู่อยู่ที่อยู่ที่พรรคจะต้องตัดสินใจณขณะในอนาคตนะครับ ท่านอดีตนายกมีคนชื่นชอบเยอะ
ครับ
นะครับเพราะว่าท่านการที่การการที่มีคนรักอดีตนายกทักษิณเนี่ยแน่นอนก็มาจากผลงานแล้วก็ความทุ่มเทที่ท่านทำแล้วก็คิดคิดนโยบายดีๆสามสิบบาทรักษาทุกโรค เอส เอ็ม แอล เอส เอ็ม อี พักหนี้เกษตรกรสมัยนั้นเป็นนโยบายของไทยรักไทยก็ทำให้ท่านมีความนิยมแต่แน่นอน
ครับ
มันก็มีเหตุการณ์การเมืองมาตลอดทางไม่ว่าจะมีจนมีปฏิวัติปีสี่เก้านะครับมาเป็นนายกสมัคร
ครับ
ไม่พูดถึงนายกท่านอื่นนะจนมาเป็นนายกปู
ครับ ครับ
ครับจนมาเป็นนายกเศรษฐาเนี่ยเราก็เรียนรู้มาเยอะครับแล้วก็เราก็ทราบดีว่า สิ่งที่พรรคเพื่อไทยพยายามหลีกเลี่ยงมาตลอดก็คือเราจะไม่สร้าง ความขัดแย้งในสังคมให้เกิดขึ้นมาอีกนะครับเพราะว่าเมื่อทุกครั้งที่มีความขัดแย้งในสังคม มันจะจบด้วยการปฏิวัติรัฐประหารเสมอ
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราระวังมากที่สุดก็คือเราต้องหลีกเลี่ยง นะครับการที่เกิด ความขัดแย้งในสังคม
ครับ
ดังนั้นนโยบายอะไรก็ตามที่เป็นความขัดแย้งในสังคมเราต้องเคลียร์ให้ชัดว่าอันนี้ได้ยังไงต้องอธิบายโดยเหตุผล นะครับอย่าใช้อารมณ์ถามว่าอดีตนายกขายได้ไหมท่านยังขายได้ในคนที่ทัน สมัยที่
อืมอืม
ที่ท่านเป็นนายกหรือไม่ว่าเคยได้รับอานิสงส์จากนโยบายของพรรคไทยรักไทยขณะนั้นอย่างเช่น ผมเจอหลายคนครับที่อายุเยอะหน่อยสักห้าสิบหกสิบที่แบบว่าเคยอาศัยนโยบายสามสิบบาทผ่าตัดหัวใจ หรือว่า เคยประสบอุบัติเหตุแล้วต้องเปิดสมองผ่าสมองแล้วใช้บัตรสามสิบบาทนะครับแล้วเขาก็รอดชีวิตแล้วเขาก็มีความประทับใจกับนโยบายของเราอันนี้อันนี้เขาก็เลือกอยู่แล้วเพียงแต่ว่าแน่นอนครับการเลือกตั้งครั้งหน้าเราก็คงไม่ได้ชูที่นายกทักษิณเพราะว่าท่านเองก็ท่านก็บอกตั้งแต่ก่อนกลับประเทศแล้วว่าท่านขอกลับมาใช้ชีวิตครอบครัวอย่างสงบของท่านอยู่ที่บ้านเลี้ยงหลานไปอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าท่านคงทำแบบนั้นนะครับเพียงแต่ว่า
ครับ ครับ
เอ่อเราก็ต้องคิดนโยบายใหม่ๆแน่นอนเราอาจจะมีแคนดิเดตนายกเป็นท่านเดิม หรือจะเป็นท่านใหม่อันนี้ยังไม่ทราบ
ครับ
นะครับอยู่อยู่ที่อยู่ที่พรรคจะต้องตัดสินใจณขณะในอนาคตนะครับเพียงแต่ว่าเราก็ต้องหานโยบายที่ ที่เรามีความรู้สึกว่าเป็นความต้องการของประชาชนจริงๆจะแก้ปัญหาอะไรให้ประชาชนนะครับเพราะว่า บางนโยบายบางครั้งมัน มันเขียนไม่ได้ได้ครับเพียงแต่ว่ามันทำลำบากอย่างเช่นเรามีประสบการณ์อย่าง
อืม อืม
Digital Wallet เนี่ย
อืม
เราก็มองเป็นนโยบายที่ดีต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจทุกอย่างแต่ว่า
ครับ
มันไม่ง่ายเห็นไหมครับ
ครับ
การทำนโยบายอะไรก็ตามที่เป็นนโยบายที่ไม่เคยทำมาก่อนอย่างเช่นสามสิบบาทถ้าใครไปดูประวัติจะเห็นเลยกว่าจะเกิดสามสิบบาทได้เนี่ยเลือดตาแทบกระเด็นครับ
อืมอืม ใช่ครับ
ไม่ต่างอะไรจากดิจิทัลวอลเล็ตเลยโดนเสียดสีโดน
อืม
นี่ก็ไม่ได้มีคนทางนั้นจำได้ว่าหมอแต่งดำจะประท้วงมัน
ครับ
มันมีมาตลอดครับทุกนโยบายที่มันแปลกแต่ว่าถ้าเราไม่คิดนอกกรอบประเทศมันก็มันก็จะเป็นอย่างนี้มันก็จะไม่เจริญเนี่ยครับเพราะฉะนั้นการที่เราตั้งใจอย่างแม้กระทั่ง
ครับ ครับ
Land Bridge นะครับซึ่งแน่นอนอาจจะไม่ได้เป็นนโยบายหลักของพรรคเราแต่เราก็ต่อยอดมาจากรัฐบาลเดิมที่เรารับไม้ต่อมาถามว่าเมื่อตอนผมเด็กผมได้ยินผู้หลักผู้ใหญ่พูดถึงคอคอดกระสมัยก่อนจำได้ไหมเราพูดได้ยินว่าเราควรจะมีคอคอดกระทุกวันนี้ไปไหนยังไม่เกิดเลยอ่ะ
ครับ จำได้ครับ อืม
จนวันนี้วันนี้เป็น Land Bridge เพิ่งยังไม่เรียกว่าตั้งไข่เลยอ่ะ
ครับ
ยังไม่รู้จะเกิดหรือเปล่าด้วยซ้ำซึ่งอะไรก็ตามที่มันแน่นอนครับนโยบายอะไรก็ตามที่ไปกระทบกับชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชนมันมีผลกระทบกลับมาเสมอมันเป็นแรงสะท้อนกลับมาเพียงแต่ว่ารัฐบาลก็ต้องทำความเข้าใจกับประชาชนนะครับว่าทำแล้วมันได้ประโยชน์อะไรนะครับอย่างเช่น Land Bridge เนี่ยลงทุนว่าจะได้อะไรมันจะขยายยังไงก็ต้องต้องชี้แจงไปเท่านั้นเองครับแต่ว่าถ้าประชาชนไม่มีแรงต้านเยอะมากผมเชื่อว่ารัฐบาลก็มีสิทธิ์ที่จะถอยเพื่อที่จะไม่อยากสร้างความขัดแย้งในสังคมให้เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าการบริหารงานราชการแผ่นดินของของรัฐบาลเนี่ยครับไม่ว่ารัฐบาลไหนสิ่งที่นอกจากความเก่งของท่านนายกความรู้ความสามารถแล้วผมว่าศิลปะในการสื่อสารแล้วก็ในการที่ทำความเข้าใจกับสังคมเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับจะทำอะไรให้ให้สังคมไม่ได้รับความกระทบกระเทือนจนถึงขั้นเอาง่ายๆคือมาตีกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ